มีเรื่องราวมากมายที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังมีเธอคนเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน
ทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักกันในใจให้ฉันก้าวเดินต่อไปจากนี้ โอ้
เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ โอ้ บางวันนั้น ยังมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักมีเธอและตลอดไป โอ้ โอ้ แค่เธอกับฉัน
สวัสดีค่ะ
และนับจากนี้ไป ทุกเรื่องราวที่ได้ฟัง คำพูดทุกถ้อยคำที่คอยย้ำเตือนใจไม่ว่าจะไกลสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมอย่างนี้ไม่ไหวหวั่น
เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักกันในใจให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้
เธอและฉัน จับมือกันนับจากนี้ ความหวังเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ โอ้ มาวัน น และมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักมีเธอและตลอดไป แค่เธอกับฉัน เพียงสองเราต่อจากนี้ เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ เธอกับฉัน จะไปเพื่อกัน นอกจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ โอ้ มา นั้น และมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักมีเธอและตลอดไป โอ้ แค่เธอกับฉัน สองเราต่อจากนี้ แค่เธอกับฉัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อ
อ่ะ เพลงแรก
ค่ะก็
หายไปแล้ว
อาหารไปแล้ว
ตอนแรกมีอะไรอยู่
ค่ะก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนครับ
นะคะก็
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโปครับ
ชื่อเกรฟค่ะ
อ่า
อ่า
เราต้องพูดมินิคอนที่แล้วเราไม่พูดกันเลย
<laughs> มีแต่พี่กรีนพูดคนเดียวมินิคอนที่แล้ว
ค่ะ สบายดีไหมคะทุกคน
คิดถึงไหมคิดถึงปอเกมไหมครับ
ค่ะพวกเราก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันค่ะ
ใช่ใช่
เราที่แบบอยากจะมีมินิคอนเร็วๆ
เอามีทุกวันเลยไหม
เอาวะเอาแบบมีทุกอาทิตย์เลยอะไรอย่างเงี้ยดีไหมคะดีไหมคะ
นี่ขนาด เดี๋ยวนี่ขนาดห่างกันยังต้องมีเนื้อตั้งตรงนี้ ไม่แต่ที่จริงจำได้แต่คือแบบตั้งไว้แบบเหมือนเป็นแบบวงคอรัสอะไรอย่างงี้
เออตั้งเออ ใช่อะไรอย่างนี้ค่ะก็ ค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะก็เดี๋ยวช่วยกันร้องด้วยนะคะ
ครับผมเพราะวันนี้เราเตรียมมาหลายเพลงเลยหลายแนว
ในเพลงนะ
อ่า มีทั้งช้าซึ้ง
อืม
มีเต้นด้วยเต้นด้วย
มีโอ้โหต้องดู
คราวคราวนี้สเต็ปเทพมากทุกคนเลย
คืออยากจะบอกให้ให้ดูพี่ปอค่ะเป็นหลักเพราะว่า
อ่า อย่าเพิ่งพูดเดี๋ยว
คือแบบอื้อหืออยากให้พูด เห็นภาพเลยเนี่ยเห็นภาพ
ทำอะไร
<laughs> โอเคค่ะ
โอเค ครับผมต่อไปเป็นเพลงเป็นเพลงเป็นเพลงในอัลบั้ม
เพลงของใครคะ
True เอ เอฟ เจ็ด Showcase ครับเป็นเพลงที่เขาบอกว่าดังมากๆเพลงนี้แล้วก็แบบคนร้องหน้าตาดีมากด้วยต้นฉบับ
ดังมาก
ชื่อเพลงเพลงอะไรครับเพลงอะไรคนร้องหน้าตาหล่อๆทำไมเงียบ บอกเองก็ได้บอกเองชื่อเพลงแฟนคลับนะครับเชิญรับฟังจากน้องเกมเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เกิดกี่ที เธอก็ยังถามกัน อยู่เหมือนเดิม ฉันอยากได้อะไร ของขวัญที่ใจใจต้องการจะมี ปีใหม่ปีไหนเธอก็ยังมาถามอยู่ทุกที อยากได้อะไรปีใหม่ อยากให้เป็นของขวัญอะไร ฉันอยากกอดไกลๆแล้วพูดก็ไม่ต้องการอะไร ก็ไม่อยากตะโกนเพื่อให้เธอได้รู้ จะเป็นแฟนคลับ หรือเปล่ารอเธอมานานแล้ว แล้วเมื่อไรคนคนนี้ จะได้เป็น อยากจะมีแฟนคลับได้หรือเปล่าอยากจะเป็นแฟนคลับ แค่สิ่งเดียวเท่านั้น เป็นของขวัญที่ใจต้องการ รอบสุดท้ายค่ะ รอเธอมานานแล้ว แล้วเมื่อไรจะ ใจกันสักอยากจะมีแฟนแล้วได้หรือเปล่าจะเป็นแฟนฉัน ให้หรือเปล่า เธอเท่านั้น ที่ฉันอยาก เธอ เป็นของขวัญที่ใจต้องการ นะคะก็จบไปแล้วกับเพลง